ไม่แท้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่พุทธคุณเหมือนเดิมมันมีเหรียญเสมาปีหนึ่งเจ็ดของหลวงปู่โต๊ะ
อ่าครับ
องค์นี้ยังไม่แท้นะพี่
ผิด
ตืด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  เรียบร้อยพี่ วันนี้เก็บมานานยังครับ
เป็นปีแล้วค่ะ
เป็นจริงๆพระเขาแท้นะแต่เขาโดนฝนมา
โดนลุมลุมลุมกระทืบ
สามสิบรุมหนึ่ง
เลือดไม่ออก
ปู่ทวดที่ถามผมเนี่ยยังไม่แท้นะ
มีอยู่สององค์ค่ะที่มีปาฏิหาริย์
คืออย่างนี้พระบางองค์เนี่ยผมก็ไม่กล้าจะไปแบบไปบอกว่าพระองค์นี้ไม่แท้องค์นี้มันก็จะดูแบบเสียความรู้สึกนะพี่เนาะคือพระเนี่ยเบื้องต้นคมดูดีองค์นี้แท้นะ พระแก้วมรกตจะได้เรื่องราวของประสบการณ์
คือตอนนั้นเดินขึ้นไปบนบ้านแล้วที่มีไฟสีเขียวตรงตรงพานที่เราวาง
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้กับรายการอย่างนี้ต้องเช็คนะครับเช็คพระหรือเช็คคนไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก็เป็นรายการใหม่ที่แบบ ทำขึ้นมาเนอะจะได้แบบมีความแตกต่างนะมีการเช่าพระบ้างมีการเช็คพระบ้างสลับกันไปก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะติดตามกันบ่อยๆนะครับคอมเมนต์นะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ใครจะเอาพระมาให้เช็คกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้นี่ ทีเด็ดงั้นเลย พี่เขามาแต่แบบแต่ละองค์แบบมีเป็นทีเด็ดเลยนะฮะ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังใช่ไหมพี่
ครับ
นี่องค์นี้เป็นเหรียญเสมาปีหนึ่งเจ็ดนะฮะเป็นเนื้อทองคำนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมใช่ไหมฮะ
ครับ
เหรียญเป็นเหรียญฉลุด้วยใช่ไหมครับ
ฉลุมันเลยครับ
องค์นี้เป็นปู่ทวดนะฮะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปีศูนย์แปดอันนี้เป็นเนื้อทองคำเหมือนกัน โอ้นี่หายากนะพี่อันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเหรียญฉลุเหมือนกัน
ฉลุ ครับ
หัว อันนี้เดี๋ยวผมดูพระให้พี่ก่อนนะ
ครับผม
อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะ
ครับ
องค์นี้นี่พระลึกเลยนะพี่
ครับ
อันนี้ทองแท้ไหมพี่
ครับ
ฮะ ทำไมเหมือนไมคอนเลยอะทองเหรอ
อ่า ครับ
ใช่เหรอพี่
เขาบอกว่าทองแท้นะครับผมไม่แน่ใจกับเขา
อืม
หรือว่าเขาต้มผมก็ไม่รู้ครับ
ครับ ผมว่าน่าจะเป็นไมคอนนะกล่องมันดูบางจังเลยอะพี่แต่เขาบอกเป็นทองแท้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวต้องยิงเปอร์เซ็นต์ทองนะฮะ
ครับ
นะครับ คือนี่ชุดทองคำทั้งถาดนะพี่พี่พี่รู้ไหมถ้าถ้าแท้หมดนี่เท่าไหร่พี่รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ผมบอกเลยนะถ้าแท้หมดนี่นะปู่ทวดนี่เหรียญหนึ่งประมาณห้าล้านถึงสิบล้านนะพี่ ปู่โต๊ะเนี่ยเหรียญหนึ่งต้องมีประมาณสองล้านนะนะครับสมเด็จนี่ไม่ต้องพูดถึงนะมันเกินอยู่แล้วถ้าแท้มันสามสี่สิบล้านอยู่แล้วเนาะหลวงพ่อเดิมก็ต้องมีประมาณห้าล้านถึงสิบล้านนะฮะหมดนี่ผมผมเผลอต้องมีเป็นร้อยล้านนะพี่
ครับ
เพราะว่าพระเขาแพงมากเลยนะ
ครับ ครับ
นะครับเอาหลวงปู่โต๊ะก่อนก็ได้ฮะเหรียญเสมาหนึ่งเจ็ดนะผมดูพี่ก่อนเลย
ครับ ครับ ครับผมได้ครับ
แต่ผมบอกพี่ได้เนาะ
ได้ครับ
ว่าแท้กับไม่แท้
ครับได้ครับ
คือคือพี่จะมาเช็คอยู่แล้วอยากจะชัวร์ว่าพระเป็นยังไงเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
นะครับมันมีเหรียญเสมาปีหนึ่งเจ็ดของหลวงปู่โต๊ะ
อ่าครับ
อ่ะแต่ผมให้กล้องดูก่อนนะ
ครับ
โอ้นี่องค์นี้มีจานด้วยนะ
ครับ
มีจานหลวงปู่โต๊ะด้วยนะพิเศษเลยพี่
ใช่ครับ
แต่องค์นี้ผมผมบอกพี่ตรงๆเลยนะ
ครับ
องค์นี้ยังไม่แท้นะพี่
ผิดผิดตรงไหนครับ
ผิดผิดตรงที่ว่าพระเนี่ยจริงๆมันต้องมีเลขกำกับอยู่เนื้อทองคำเนี่ยมันจะมีรอยขุดตัวเลขอยู่ตรงด้านหลังยันใต้ยัน
ครับ
มันจะขุดเลขเลขเลขนั้นๆรุ่นนี้สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ก็จะมีเลขตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลข
ครับ ร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าใช่ฮะถ้าไม่มีแสดงว่า
ลงไปแล้วครับ
อะไรฮะ
นิมนต์เลยครับ
อ๋อนิมนต์ไปแล้ว
ครับนิมนต์ไปแล้ว
หรือว่ากรรมการลืมขุดเลข
สงสัยครับ
น่าสงสัยนะอ่าองค์แรกไม่แท้นะไป
ครับ
รู้สึกไงบ้างพี่องค์แรกไม่แท้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะพี่ถอดแมสได้ไหมอยากเห็น
ครับ
action ชูสองนิ้วทิ้งสองนิ้วครับ ไม่แท้ไม่เป็นไร
ครับ
แต่พุทธคุณเหมือนเดิมเอาองค์ต่อไปนะอันนี้หลวงปู่ทวดเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของท่าน
ครับ
ปีศูนย์แปด
ครับ
รุ่นนี้ถ้าแท้นี่ต้องมีห้าล้านเลยขั้นต่ำอ่าอันนี้เช่ามาเท่าไหร่พี่
สองพันมั้ง
เอาตายแล้ว เอาจริงๆเหรอพี่
จริงครับ
ถ้าแท้ห้าล้าน
ครับ
ลงทุนมาเท่าไหร่นะ
สองพันครับ
โอ้โหพี่ไปลงทุนที่ไหนมาเดี๋ยวเผื่อผมไปลงทุนด้วย โอ้โห ลงทุนสองพันมีโอกาสได้ห้าล้านนี่เปอร์เซ็นต์มันเยอะมากนะ
ดูไปเรื่อยๆเลยครับ
ดูที่ไหนพี่
ไปเขาประมูลมาครับไปเขาตามตามบ้าน
อันนี้เช่าจากเช่าจากในทางบ้านมาโทษนะพี่สองพันนี่รวมกรอบไหม
รวมหมดเลย
รวมกรอบด้วยเหรอพี่ผมว่าไม่ได้
เขายกผมว่าผมก็
ผมว่าไม่ใช่กรอบทองนะพี่ถ้าสองพัน
ผมว่ายกตั้งแต่แรกๆผมว่าก็มันแมงแมงแมงตั้งแต่แรกแล้วครับ
นั้นชุดนี้ผมไม่ดูได้ไหม
ได้ครับ
องค์ละสองพันนะพี่ถ้าแท้มันห้าล้านอ่ะอ่ะดูหน่อยแล้วกัน
ครับ
ลุ้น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 ให้คนดูลุ้นแล้วกันเผื่อฟุกถ้ารางวัลที่หนึ่งครึ่งหนึ่งได้ไหร่ฮะ
สามล้าน
สามล้านแต่องค์นี้เนี่ยลงทุนสองพันได้
อืม
ห้าล้าน มีขำมีเขินด้วย อ่าให้ผมดูยังพี่ เอาพูดตรงๆกันนะ
ได้ครับ ครับ
ห้ามโกรธกันนะ
ครับ
อืม ติดตาเลย อันนี้
เอียงใช่ไหมครับ
ฮะคือพระมันบวมนิดนึงพี่ให้กล้องดูก่อนนะ
เอียงเลยใช่ไหม
พระบวมพี่ยังไม่แท้ครับองค์ที่สองพี่ ต่อไปเอาเร็วๆไหมดูทีละสององค์
อ้าว เป็นของเล่นซะละ
โอ้โหไม่ได้ของเล่นพี่อันนี้จริงจังเลยคืออย่างนี้เวลาดูพระเก๊พระแท้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราคุยเล่นกันบ้างมันจะไม่เครียดแต่ถ้าพี่แบบมาแล้วแบบผมแบบ
ครับ
เครียดใส่พี่อย่างเงี้ยแล้วแบบผมก็รู้สึกอุ้ยพี่พระองค์นี้มัน มันจะแท้เหรอพี่มันมันก็ทำให้บรรยากาศมันเสียถูกไหมแต่ถ้าเราคุยแบบในมุมมองแบบเออถ้ามันแท้ก็มีโอกาสได้แบบได้เงินเยอะถูกไหมฮะแต่ถ้ามันไม่แท้ก็ถือว่าเออช่างมันเราก็ลงทุนอาจจะแบบไม่ได้บ้างอะไรบ้างถูกไหมฮะ
ครับ
คือเลยต้องมีแบบคุยเล่นกันบ้าง อันนี้ใครใครโทรมาฮะ
ได้แล้วครับ ไม่มีครับผมเดี๋ยวจะดูให้ดูอันนี้เฉย
อ๋อ มีทำอะไรก่อนไหมฮะ
ครับไม่มีครับ
พี่เขาเป็นนักธุรกิจนะบางทีคุยไปด้วยเขาต้องทำงานไปด้วย ต้องให้เวลาพี่เขาและ
อันนี้อันนี้
โอ้พี่ลูกแฟนพี่เหรอไอ้มิ้งแฟนพี่เขาเด็กมากดูดิ มาดูดิ
คือยังไงแพงไหมครับ
มา
ไม่โทรศัพท์ โทรศัพท์โทรศัพท์แพงไหม
พี่โทษนะพี่อายุอะไรอ่ะ
ผมห้าหกครับ
พี่เลี้ยงเด็กเหรอฮะ เฮ้ยอย่า
มันจะเลี้ยงเด็กจริงๆก็โตแล้ว
เฮ้ย จริงๆนะ
เฮ้ย
มันแอปเฉยๆแอปแต่งครับ
แฟน เหรอไม่เมื่อกี้จะเปิดรูปพระให้ดูไงเขาปัดไปปัดมาเจอรูปเด็ก กูเลยเอาออกกล้องเลย
ตัดออกเองครับ
มึงไม่ต้องเอาออกมึงใส่ไปให้หมดเลย อ๋อ
ผมมีโอกาสตาย
แล้วสรุปอันนี้ลงทุน สองพันครับ
อันนี้อันนี้เหมือนจะสี่พัน
อ๋อองค์นี้ สี่พันเพราะเป็นตลับเพชร
ครับ
องค์นี้ สองพัน ตลับไม่มีเพชร
อ่ะประมาณนี้
แล้วสององค์นี้พี่
พันกว่า
องค์ละพันกว่าบาท นี่ฮะหลวงพ่อเดิมครับ
อืม
แล้วก็ เหรียญกรมหลวงครับ ลงทุนองค์ละ
หนึ่งพันครับ
องค์ละพันถ้าแท้นี่ผมบอกนะคู่นี้ต้องมีสิบล้านนะ
ครับ
อันนี้เราคุยเป็นโจ๊กแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้เละหมดแล้วนะ โอ้โห ผมก็ดูมันทองยังไงเลยพี่พี่บอกเป็นทองผมว่าไม่ใช่ทองนะ
เขาบอกว่าทองทองทองผมบอกผมก็นั่งดูเนี่ยอืมมันใช่เลยตั้งแต่แรกๆแล้ว
โอ้ถ้านี้เป็นทองบ้านคุณเม้งก็เต็มแล้ว
นะ
ทองม้วนน่ะเต็มบ้านเลย
ครับ ประมาณนั้น
เม้งสายหนึ่งเนี่ย อืม คือเหรียญทองคำเป็นเหรียญที่นิ่มที่สุดถูกไหมพี่
ครับ
ถ้าเวลาแบบปั๊มพระหรือว่ามีการสร้างพระเนี่ยเนื้ออะไรจะเป็นเนื้อที่คมชัดที่สุดพี่
น่าจะเป็นทองคำ
ทองคำใช่ไหมทองคำจะชัดสุดลงมาก็จะเป็นเนื้อเงิน
ใช่ เนื้อเงินครับ
แล้วก็จะเป็นทองแดงก็นวะเนอะนวะมันแข็งถูกไหมพี่
ครับ ครับ
ถ้าองค์นี้ถ้าพระแท้มันจะต้องคมถูกไหมฮะอันนี้เป็นทองคำพี่บล็อกพระยังตื้นอยู่เลย
ครับ
อืมอันนี้ผมวางนะ
โอเค ครับวางเลยครับ
ตืดๆอ่ามีเอฟเฟกต์ด้วยตืดๆต่อไปฮะ
อืม
นี่เป็น จักรพรรดิแห่งวงการพระเครื่อง ถามก่อนเลยพี่ตลับเท่าไหร่ฮะ
อันนี้สี่สี่พัน
ซื้อพร้อมตลับสี่พัน
ครับ
ผมผมบอกพี่แม้ตลับเนี่ยถ้าทำถ้าทำใหม่นะต้องมีประมาณสี่ถึงห้าหมื่นเนี่ยตลับอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่แน่อาจจะหกหมื่นด้วยเพราะตอนนี้ทองกำลังขึ้นแล้วพี่ซื้อได้ไงสองสองสองพัน
วันนั้นกลางคืนง่วงด้วยนั่ง
นะ
หมดไป
อ๋อ
หมดไปสามหมื่นหมดเฮ้ยหมด
พี่ซื้อหมดไปสามหมื่นโทษนะแล้วแล้วไอ้วันที่ง่วงง่วงงงงนั้นได้ดื่มอะไรไหม
ไม่ได้ดื่มครับ
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะ
ปกติไม่ดื่มเลยแล้ว
ไม่ดื่มอีกแล้วเนาะโหพี่หมดไปสามหมื่นเลยเหรอ เสียดายพี่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะยังไม่รู้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ให้กล้องดูก่อน
ครับ
สมเด็จองค์นี้แม่ถ้าแท้ต้องมีสามสิบล้านพี่เอ้ย ซื้อมาเท่าไหร่นะสองพัน จริงไหมเนี่ยพี่
จริงครับ
ไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะว่าจริงๆพี่เขาเนี่ยเอาพระมาเช็คนะแล้วก็เขาพร้อมที่จะรับความจริงได้เพราะว่าเดี๋ยวจะชอบมีแบบคอมเมนต์ว่าเออไปบูลลี่พี่เขาเหมือนกับว่าไปซ้ำเติมพี่เขาจริงๆไม่ใช่นะเราไม่ได้ซ้ำพี่นะ
ครับ
เราทั้งเหยียดทั้งกระทืบทั้งบี้
ครับ เอาเอาให้แบนไปเลยครับ
พูดเล่นพี่ผมพูดเล่นพี่จับมือก่อนจับมือก่อนไม่โกรธกัน นะพี่มือผมเย็นเลยนะ
ครับ
ผมก็ลุ้นเหมือนกันไม่โกรธกันนะ
ครับ
อ่าเพราะนั้นเนี่ยเจ้าของพระเขาเขาไม่ได้ว่าผมนะคือก็เราก็คุยกันตรงไปตรงมาเพราะพี่อยากได้ความจริงเราก็ให้ความจริงเขานะฮะแต่อันนี้คือที่มีเด็กอันนี้เรื่องจริงนะ
ของจริงครับ
จริงนะ
จะจะกลับบ้านด้วยอยู่เนี้ย
เรื่องเด็กยังไม่จบเลยจริงเหรอพี่ถามจริงไปเจอกันที่ไหนอะ
เขามาหาครับพอดีคุยคุยกัน
เหรอ ไปเจอใน Facebook อย่างเงี้ย
ทีแรกก็คุยธุรกิจกัน
อ๋อเล่นหุ้นด้วยกันใช่ไหม น้องเขาก็เทรดอยู่ทุกวัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วปกติก็คือเป็นนักนักเทรดกันไหม
ครับผม
เทรดหุ้นเลยฮะเทรดอะไรกันฮะไป
ครับ
test ไป test
ไม่
test โทษที test test อะไรกูเอ้ยเออไป test ซะแล้วโทษทีฮะมาผมดูพระดีกว่าพี่ เอานะผมดูนะ
ได้ครับ อ่าครับ
สามสิบล้าน เรียบร้อยพี่
ครับกลับวัดได้
ทั้งพระทั้งกรอบเลยพี่เอ้ย
กลับวัดเลยหมด
เอาจริงนะ
ครับ
ผมว่ากรอบก็ไม่ใช่พี่
นั่นแหละน่าจะโดนหมด
พี่เอากรอบไปเปอร์เซ็นต์ดูจะรู้จริงๆกรอบก็ไม่ใช่
ครับ
พระก็ก็ยังยังเนาะ
ครับ
อันนี้ เช่ามาตอนกำลังแบบกึ่มๆนะ
ง่วงๆเลย
อืมจริงๆเช่าพระผมได้นะผมมีพระแท้นะพี่ จริงๆถ้า ถ้าจะเช่าพระแท้ ทักติดต่อผมได้นะ
ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆ ก็ไอ รายการที่เราทำมาก็จะเป็นช่วงของการเช็คพระแล้วกันพระเก๊พระแท้นะฮะก็จะมีแบบคุยบ้างขำๆเนอะ
ครับ
อย่างพี่เขาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของเขาบางทีเราก็จะคุยประวัติส่วนตัวเขาเพราะจริงๆอย่างพี่มานั่งเนี่ยก็มีคน อยากจะรู้จักพี่อยู่แล้วเผลอๆพอเทปนี้ออกไปเนี่ยจะมีน้องๆติดต่อมาเยอะขึ้น
อย่าเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวตายครับคนนี้เอาตาย
เพราะว่า เพราะพี่เป็นคนแบบจิตใจดีอย่างเงี้ยแล้วแบบ ไปชอบ test ไอ้ชอบเทรดบ่อยอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
โอเคพี่ประมาณนี้ขอบคุณมากนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็อะไรที่พูดแรงไปก็ขอโทษด้วยนะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับครับผม ดีครับ ดีครับ เอ่อ มาไกลไหมคุณแม่ นครปฐมเลยฮะ คุณแม่เขาเอามาองค์หนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็นพระปิดตายันเล็กนะคุณแม่เนาะอันนี้อันนี้ผมเช็คให้ว่าเก๊กับแท้แค่นั้นพอเนอะแต่ไม่ได้ซื้อนะ
ใช่ ใช่ใช่ เออทำไมไม่ซื้อเหรอ
ไม่ คุณแม่จะปล่อยเลยฮะ
ไม่รู้แล้วแต่ราคาพี่ก็ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวเช็คให้ก่อนถ้าอยากจะปล่อยไปข้างหลังข้างหลังมีคนอยากเช่าอยู่วันนี้เก็บมานานยังครับ
นานแล้วค่ะ
กี่กี่วันแล้วฮะ
เป็นปีแล้วค่ะ
เป็นปีนะฮะจริงๆองค์นี้พระพระเขาฝนหลังมานะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ องค์นี้เป็นปิดตายันองค์เล็กนะครับจริงๆพระเขาแท้นะแต่เขาโดนฝนมาข้างหลัง
ใช่
ใช่ไหมคุณแม่คุณแม่ฝนเองเหรอ
ไม่เขาให้มาก็ฝนถูกฝนมาอย่างนี้แล้ว
อ๋ออันนี้คุณแม่รู้อยู่แล้วเนอะเห็นไหมฮะข้างหลังเนี่ยเห็นไหมมันจะมันจะเป็นรอยเหมือนรอยรอยฝนนะเห็นไหม
อืม อ่าใช่
องค์นี้ถามว่าถ้าแท้เนอะปล่อยได้นะแต่ราคามันจะต้องขยับลงมาหน่อยนึง
อืมเขาถูกฝน
อะไรนะ
เขาถูกฝน
วันนี้ฝนตกเหมือนกันนะ
<laughs> โอเค
คนละฝนนะ
อืมแหม
คือพอฝนขอบปุ๊บเนี่ยเนื้อปิ้นมันหายฮะ
อ่าเข้าใจ
แต่เป็นพระที่ดูง่ายดูแท้ครับเนาะอันนี้มีมีมีประสบการณ์
อ่า ไม่ทราบเหมือนกันสามีเขา สามีก็มานะแต่เขาไม่กล้าเข้ามา
เอาเหรออยู่นอกเหรอ
อยู่ข้างนอกนั่งรออยู่ในรถ
ไม่เอามาคุยกัน
เขาไม่ยอมเข้ามาเขาอายเขาอายเขาอาย
เป็นเป็นไอ ไออะไรฮะ
ไม่กล้าออกกล้อง
ผมจริงๆปกติมาก็ออกทุกคนก็ไม่ไม่มีใครว่าอะไร
เดี๋ยวประเดี๋ยวพวกเขาเห็น
อ๋อ
นี่เห็นอย่างนี้เดี๋ยวก็บอกว่าเอาเมียมึงมา
เอารอสุดท้ายสุดท้ายก็รู้เหมือนกัน
รู้เหมือนกัน
เออ
อืม
แฟนไม่มาพี่มาเพื่อนก็ต้องรู้เหมือนกัน
พี่มา ใช่
อ่า มีค่าเท่ากันเลย
อืมแต่พี่เห็นเป็นนักบอลนะพี่เป็นแฟนตัว
อะไรนะ
พัน
ตัวอะไรฮะตัวตัวยง ตัวพันแท้
เออนั่นแหละอะ
อ๋อผมผมเตะบอลด้วย
ใช่
ไม่ใช่นักบอลนะไปวิ่งวิ่งกับเขาเลยฮะไป
ดูหมดเลย กดไลค์ทุกตัว
ตัวไหนฮะ
ตัวถูกใจ
อ๋อตัวถูกใจโอเคฮะก็แต่งชุดได้
ชอบ
ใส่เสื้อใส่กางเกงใส่รองเท้า
น่ารักคุณเอ็มน่ารัก
รักชิบปุ้งเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า
โทษคุณเอ็มอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองทีแล้วก็ อะไรนะฮะ
อายุเท่าไหร่ละ
สี่สิบครับผม
อืม ไม่แก่
น่าแก่นะ
ยังเด็กอยู่เลย
จริงนะขอบคุณมากครับ ไปซื้อคุณแม่หน่อยไหมชมบ่อยเหลือเกิน ซื้อคุณแม่หน่อยตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นเป็นพระแท้แล้วกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวไปไปปล่อย
อืมเพราะเพราะเรื่องนี้ แม่ไม่รู้
อ่าคุณแม่ไม่รู้
ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่
ดีเลยฮะคุณแม่ไม่รู้ข้างหลังเขาจะได้คุยง่ายอ่า
กดได้ง่ายๆกดแล้วกดอีก
คุย คุยง่ายครับอย่าบอกว่ากดเลยฮะ
อ๋อ
แม่บอกว่ากดแล้วใจหายหมดเลยโอเคครับก็
อันนี้พระแท้ใช่ไหมคะ
แท้ฮะจริงๆไม่ต้องปล่อยก็ได้เดี๋ยวจะปล่อยก็ได้
เออ อืม ลองให้น้องเขาดูราคาก่อน
ได้ครับนั้นเดี๋ยวให้น้องเขาดูเนาะ
โอเคได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาไหนพี่
บางบอนครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆเนาะ
ครับ
ก็วันนี้นะพี่ผมก็จะมาเช็คพระให้พี่เนาะอันนี้จะเป็นจะเป็นรูปพ่อกลวยใช่ไหมฮะ
ครับ
จะมีพวกเป็นขุนแผนพ่อเงินพ่อคูณอันนี้เป็นเป็นพระที่ไหนพี่
พระพระผมสององค์แล้วก็มีพระพระพี่
อ๋ออันไหนของพี่ฮะองค์นี้นี่แหละฮะ
ครับกับลพบุรี
อ๋อเขาเขาบอกว่าพ่อกลวยเนี่ยบอกว่าห้อยรูปท่านเนี่ยจริงๆไม่ทันท่านก็ได้เขาบอกพุทธคุณดีมาก
ใช่ ใช่ครับ
จริงไหมพี่
จริง
เล่าพุทธคุณให้ฟังหน่อยพี่
โดนมาอยู่กับตัวครับ
โดนอะไรนะฮะ
โดนลุมครับลุมลุมกระทืบ ไม่ลงเว้ยเลือดไม่ออก
จริงเหรอฮะคือลุมกันนี่กี่คนลุมครับ
สามสิบได้ครับ
สามสิบลุมหนึ่ง
ฟื้นอยู่บางประกอบ
นี่ถือโชว์กล้องหน่อยไหม ก็คือสามสิบลุมหนึ่ง
ประมาณนั้นนะพี่ก็เขาเข้าพร้อมกันนะมันก็เลยทำอะไรเราได้ไม่เยอะ
เข้าพร้อมกันคือเข้ามาลุมเราอย่างเงี้ยฮะอ๋อแล้วตอนนั้นพี่พี่ทำไงฮะ
ใช่ใช่ครับ เราจะ ก็จะลงจะลงมันก็ช้อนขึ้นมาจะลงจะลงก็ช้อนขึ้นมา
เชียงไงครับช้อนอะไรพี่ไม่ไม่
<laughs> เตะขึ้นมา
อ๋อว่ากินข้าวกันมีช้อนมีส้อมด้วยคือความหมายคือเวลาเขาเขาต่อยเราอย่างเงี้ยเราจะร่วงใช่ไหมเขาก็งัดเราขึ้นมาอีก
ครับ ครับ ครับ
อ๋อสรุปคือเราไม่ร่วง
ตอนนั้นมันมันเหมือนเราไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือว่าแบบเลือดก็ไม่ออกนะ
อืม อ๋อโอ้นี่เหนียวจริงเนาะ
อะไรเงี้ยก็ ก็ก็แปลกนะ
ห้อยรูปผมว่ากลวยรูปเดียวเลย
แต่ก็มีสักอักขระอาจารย์ตีด้วยครับ
อ๋อก็จะมีสักยันต์ด้วยแต่แต่ก็คือหลักๆก็จะเป็น
ครับ
หลวงพ่อกลวยที่บูชาติดตัวไว้
ครับ
นี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคือจะบอกว่ารูปของหลวงพ่อกลวยเนี่ยมีหลายๆท่านบอกว่าถ้าแบบมีท่านติดตัวเอาไว้เนี่ยถือว่าเหมือนได้เรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยเลย
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือไม่จำเป็นต้องมีพระที่ทันท่านขอให้มีรูปท่านนะฮะไม่ทันไม่ทันไม่ปลุกเสก
ครับ ก็ ใช่ครับ
ท่านไม่ทันปลุกเสกก็มีพุทธคุณเหมือนกัน
ใช่
นะครับก็ถือว่าสุดยอดเลยพ่อกลวยนะฮะแล้ววันนี้องค์นี้นี่องค์ประสบการณ์เลยนะพี่
ผมมีอ่ารุ่นอะไรอะส่งน้ำมนต์อะไรเนี่ยครับ
อ๋อ
สารน้ำมนต์
โอเคนะฮะก็พูดคุยเรื่องราวประสบการณ์ของพี่เข้าไปเนาะเพราะจริงๆพระที่มาดูวันนี้เนี่ยเราเราก็จะเช็คให้เขาว่าองค์ไหนเนี่ยเป็นพระแท้องค์ไหนไม่แท้นะครับอย่างองค์เนี้ย คุณแผนผงพายกุมารพุทธิมอันนี้ไม่แท้นะพี่
ครับ
เพราะเพราะเงินอันนี้อาจจะเป็นในช่วง ไม่ได้เป็นพระเก่าหรือว่าในในยุคที่เขาเล่นหากันเพราะคูณเนี่ยพระออกมาเยอะมากถ้าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เหรียญราคาอาจจะไม่สูง
ครับ
อาจจะเป็นพระแบบเล่นกันแบบหลักสิบหลักร้อยเองนะพี่เนาะ
ครับ
อย่างนี้ผมไม่ได้เช่าอยู่แล้วนางพญาเนี่ยยังไม่แท้นะพี่
ครับ
อันนี้พ่อเงินก็เหมือนกันครับ
ครับ
พ่อคูณนี่ชุดเดียวกันเลยส่วนเหรียญนี้ผมก็ไม่ได้เช่านะพี่น่าจะเป็นพระปีใหม่นะฮะเพราะว่าพระพระที่เราเล่นหากันก็จะเป็นเอ่อเป็นพระเกจิที่อยู่ในยุคช่วงแบบหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่คูณหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดเนาะถ้านอกเหนือจากนี้เราอาจจะไม่ได้รับนะพี่เนาะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ก็จริงๆพ่อกลวยก็อันนี้ผมก็ไม่ไม่ปกติไม่ได้ไม่ได้เช่าอยู่แล้วถ้าเป็นรูปเนาะเพราะรูปท่านเยอะมาก
ครับ ได้ ครับผม
นะครับ วันนี้วันนี้ที่มาเนี่ยอาจจะดูพระให้
ครับ
นะครับว่าอันไหนแท้อันไหนไม่แท้นะครับแต่ก็ไม่ไม่ได้เช่ากันไม่เป็นไรนะพี่เนาะ
ครับ ครับ แต่ไม่เป็นไรครับอันนี้แต่แต่นี้ปลอมแน่นอน
ผงพายปลอมครับเนื้อหามวลสารเขาจะไม่ใช่อย่างนี้ครับถ้าอย่างนี้คือดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ยยังไม่แท้เลยพี่
จริงๆจะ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 มาปล่อยสามองค์นี้นะครับ
องค์นี้ถ้าพี่บอกว่าเป็นเป็นปู่ทวดเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดใช่ไหม
อันนี้เอามาเผื่อ
เหรียญเนี้ยเหรียญนี้ไม่แท้ใช่ครับเพราะว่าพระมันจะตื้นมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ให้กล้องดู
ปลอม แล้วหลวงพ่อบุญมาพี่พอได้ไหม
ครับเหรียญนี้เหรียญนี้ค่อนข้างสึกเหมือนกันพี่ นะครับก็จริงๆอย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นเป็นเหรียญสภาพประมาณนี้ทางร้านก็ยังยังไม่ได้รับเช่าเนอะอืมใช่ฮะถ้าเป็นสภาพประมาณนี้ยังยังไม่ยังไม่ได้รับเช่า
แต่ แต่แท้ไหมครับอันนี้
พวกนี้มันต้องดูตัวตัดเพิ่มเติมนะพี่จริงๆผมยังยังยังไม่กล้าแกะเพราะว่าจริงๆถ้ามันอยู่ในช่วงเช่าพระเนี่ยเราจะแกะให้ให้ดูละเอียด
แกะเลยได้ไหม
ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ปู่ทวดที่ที่พี่จะปล่อยตรงนี้ที่พี่ให้ถามผมเนี่ยยังไม่แท้นะสภาพรวมเนี่ยก็จะเป็นภาพใหม่นะครับแล้วก็ไม่แท้ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เช่ากันเนอะก็ถือว่าเช็คพระให้พี่แล้วกัน
ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ก็ได้ฟังประสบการณ์พ่อกวย
ของ
สามสิบลุมหนึ่ง
ของจริง
ไม่เป็นไรเลยฮะไปฟื้นอีกทีอยู่โรงพยาบาล
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่สลบไม่ถึงกับสลบก็เบอร์เบอร์นิดนึงแต่พอไปถึงโรงพยาบาลหมอยังงงอ้าว
อืม
เช็คไม่เป็นไรเลยแล้วก็กระโดดลงจากเตียงแล้วก็
เนาะ แล้วไม่มีมีดมีอะไรฟันไหมมีมีดมี
มีแต่ไม้
อ๋อไม่ไม่มีมีดเนาะ
รู้สึกจะเป็นคมแฝก
โห แล้วโดนตีไปกี่ทีเนี่ยพี่
เยอะอยู่
ไม่เป็นไรเลยเนาะ
ไม่เป็นไรเลย
โอ้นี่จริงๆอย่างอย่างนี้ถ้าโดนเดี๋ยวสองสามรอบก็ไม่เป็นไรเหมือนกันเนาะ
เป็น
เขาเป็นโอเคครับแซวเล่นพี่ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวขอไมค์คืนนะขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม ครับ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนพี่
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครนะฮะวันนี้พี่เอาพระมาเช็คพี่นั่งตรงนี้ได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ
นั่งใกล้ผมนิดนึงครับเออในนี้มีองค์ไหนมีประสบการณ์บ้างไหมฮะเล่าเล่าประสบการณ์ก่อน
ก็จะมีหลวงปู่ทวด
อ่ากำเลยฮะท่องคาถาด้วยคาถาหลวงปู่ทวดเลยครับ
จำไม่ได้
แล้วใช้พุทธคุณยังไง
แล้วก็จะมีองค์นี้ค่ะจะเป็นพระแก้วมรกตที่บ้าน อาจจะคุ้มครองเกี่ยวเกี่ยวกับ
อืมหยิบหยิบขึ้นมาหยิบหยิบขึ้นมา
ที่ชอบนะคะ
อ๋อพระที่ชอบเลยนะอย่างนี้พระองค์นี้นี่ไม่ปล่อยแน่นอน
ไม่ปล่อย
เพราะอะไรครับเป็นพระที่รักที่หวง
พระที่ที่บ้านที่ที่
อ่าเพราะว่าอะไรเงินเงินซื้อไม่ได้นะพี่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเห็นแบบปาฏิหาริย์นิดนึง
อธิษฐานบ่อยอ๋อถ้าถ้ามันมากขายไหม
ใช่ ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ
อ่าแปลว่าขาย
พี่มีอยู่สองเหรียญ
เงินซื้อพี่ไม่ได้ถ้าไม่มากพอ
ใช่ มันจะมีแค่ร้อยร้อยเหรียญค่ะที่ทำที่ผลิตองค์เนี้ยค่ะ
อืมจริงมาก องค์เนี้ยปาฏิหาริย์แบบ
ใช่ มันมีสององค์ที่พี่เห็นที่เห็นว่ามีแสงอะไรออกมา
ตอนนั้นนานยังพี่
เกือบยี่สิบปีแล้ว
นะฮะคืออย่างนี้พระบางองค์เนี่ยที่เขามีมีพุทธคุณที่ดีเนี่ยผมก็ไม่กล้าจะไปแบบไปบอกว่าพระองค์นี้ไม่แท้องค์นี้มันก็จะดูแบบเสียความรู้สึกนะพี่เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าองค์นี้จะเป็นแบบเรานับถือ
คือเป็นพระพื้นที่
มีที่มาที่ไป
เป็นคนอ๋อเป็นคนอยู่ที่คนที่ไหนนะฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ที่กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อเป็นคนกาฬสินธุ์เลย
อันนี้เป็นพระแก้วมรกตที่จะนับถือมา
อืม
มันจะเป็นรุ่นแรกที่มีไม่กี่คนที่มี
โอ้จริงๆพี่ก็รับกับที่วัดเลยเดี๋ยวฮะ
อ๋ออันนี้จะตกทอดมาจากบรรพบุรุษค่ะ
โอ้นี่พี่พี่ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งพระยิ่งมีราคาเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งอยากได้เลยนะไอ้พระนี่ปีหนึ่งสี่นะปีลึกนะพี่วัดวัดอะไรพี่
มัน วัดอุมังคละนาเรียงค่ะ
อือเอ้ยแต่แต่พระคมครับเบื้องต้นคือพระเนี่ยเบื้องต้น คมดูดีนะเพราะว่าผมดูพื้นฐานของพระก่อนแต่ถามว่าผมเคยเช่าไหมไม่เคยเช่าหรอกรุ่นนี้
ค่ะ
แต่พระเขาสร้างในปีหนึ่งสี่นะพี่มันก็จะดูในเรื่องราวของการสร้างเหรียญที่ปั๊มในช่วงปีนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะครับก็คล้ายๆกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยสร้างในช่วงปีสองห้าหนึ่งสี่นะการสร้างเหมือนกันองค์นี้แท้นะแท้แท้โอเคครับมีองค์ไหนอยากจะเช็คเป็นพิเศษไหมฮะเพราะพระพี่เยอะเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีกลุ่มเนี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ถ้าเป็นสมเด็จวันละครั้งที่เล่นกันอันนี้ก็ยังไม่ใช่นะพี่เนาะนะครับแต่อันนี้น่าเป็นพระใหม่พระใหม่พระใหม่อันนี้แท้แน่นอนอ่าต่อไปปูหมุนแถว
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้พี่เดินทางกลับต่างจังหวัดแล้วทีนี้ลุงคนนึงเขาให้พี่มาสองเหรียญเนี่ยพี่พี่เห็นเขาสงสารพี่ก็เลยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วเอาตังค์ให้เขาเขาเลยว่าเดี๋ยวมานี่มานี่เดี๋ยวเอาให้เขาเลยให้สองเหรียญเนี่ยใช่
อืม อ๋อ อ๋อสองสององค์นี้ ได้จากลุงที่ศรีสะเกษ
ใช่ใช่ใช่เขาอยู่ปั๊มแถวสระบุรี
อันนี้พระปูหมุนนี่อยู่ อยู่ศรีสะเกษนะพระพื้นที่นะ
เห็นเขาเดินไม่ค่อย
บอก บอกได้ใช่ไหมพี่
ได้ได้
อันอันนี้อันนี้ยังไม่แท้นะฮะ
อืม
ส่วนนี้ยังยังไม่ใช่นะครับอ่ะบอกก่อน
เราลองเช็คดูค่ะ
คือถ้าแท้เนี่ยเหรียญหนึ่งเล่นอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
อื
อ่านะครับบอกก่อนนะ
ม
ต่อไปนะฮะดูอะไรต่อดีเนาะอืมพ่อท่านเขียวก็ ยังไม่ใช่นะพระเขาตื้นตื้นไปหน่อย
เป็นพระเก่า
อืมพระเขาตื้นนิดนึงส่วนอันนี้เป็นพระใหม่เนาะอันนี้ผมผม
ค่ะ
อันนี้องค์นี้น่าจะน่าจะเช่ามา
อ๋ออันอันนี้เป็นของพ่อให้มา
อ๋อ
สี่เก้า
นี่มีที่ไหนฮะ
อันนี้มีคนให้มา
อืมมีแต่คนให้มางั้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะส่วนมาก
อืม
ส่วนมากก็สะสมสามสี่ห้าปีเอง
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนพี่อยู่ระยองไงแล้วทีนี้ ที่ไหนมีก็ พี่ก็จะขับรถไปดูอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอที่ไหนมีของดีก็จะไป
วัดละหารไร่ละหารใหญ่ตอนนั้นจะนิยมหลวงปู่ทิมเนาะ
แล้วมีไหมมีปู่ทิมไหม
หลวงพ่อสาครเฮ้ยพอดีว่าเขายืมไปเขาไม่คืน
มีไหม อันนี้ไม่เรียกว่ายืมนะ อันนี้เรียกว่าจิกเลยฮะ
<laughs> จริงเลย
คือส่วนมากพระที่พี่เอามาเนี่ยก็ก็จะเป็น
เป็นใหม่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเป็นพระพื้นที่แล้วก็จะมีพระไม่แท้ด้วยแล้วก็พระที่อ่าอย่างเนี้ยพระแก้วมรกตอันนี้แท้อย่างที่พี่บอกเป็นพระมรดกพี่เนาะ
อื ม
นะครับจะได้เรื่องราวของประสบการณ์นะครับองค์นี้ไม่ไม่ปล่อยหรอกมั้งถ้าปล่อยไปเสียดายแย่เลย
ค่ะ ค่ะ มีอยู่สององค์ค่ะที่มีปาฏิหาริย์
องค์องค์นี้ใช่ไหมที่มีปาฏิหาริย์
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังอีกได้ไหม
คือตอนนั้นเดินขึ้นไปบนบ้านแล้วที่มีไฟสีเขียวมาอยู่ตรงหิ้งพระที่ตรงตรงพานที่เราวาง
อ๋อ
ปกติเราก็จะไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะท่านจะแบบว่า
อ๋อครับ
ปกปักรักษาในเรื่องของความปลอดภัยวันนั้นเหมือนกับขโมยขึ้นบ้าน คือจะไปทั้งพวงละแต่ตอนกลางคืนก่อนนอนนี่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เหมือนมันจะหายปกติก็อยู่หลายปีแล้วนะคะพี่ก็เลยไปดึงเอาองค์นี้องค์เดียวออกมาจากจากจากพวงแบบเนี้ย
ครับ อ๋อ
เอามาแต่ท่านองค์เดียวนอกพอพอพี่ไปทำงานขโมยขึ้นบ้านเอาไปทั้งพวงเลย
ก่อนหน้านั้นคือเหมือนกับเรามีเซนส์ว่าอาจจะแบบมีใครมาหยิบอะไรแน่เลยเลยเอาพระองค์นี้ออกมาก่อน
ใช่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  พี่พี่ก็เลยดึงออกมาองค์เดียว
อ๋อ
นอกนั้นไม่เอา
ที่เหลือก็คือหายหมดเลยโอ้โห
หายหมดเลย อย่างเงี้ยค่ะเพื่อพี่ก็เลยว่า
คือเหมือนเหมือนพระ
ท่านจะอยู่กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พระเขาอยากจะอยู่กับพี่แหละเหมือนพระเลือกเจ้าของด้วย
ใช่
นะครับก็ก็ก็ถือว่ามีมีเรื่องราวเนาะมีมีประสบการณ์ในพระองค์นี้จริงๆวันนี้เนี่ยอย่างอย่างที่มาเนี่ยเราที่ดูให้เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เช่าพี่เนาะแต่ก็จะบอกบางองค์ว่าอันไหนแท้อันไหนไม่แท้อันนี้ใหม่อันนี้ไม่เล่นกันนะครับก็ถือว่ามาแชร์กันไป
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เดินทางมาไกลเลยเนาะ
ได้ค่ะ สมุทรสาครไกลไหม
นะ ไม่ไม่ไม่ไกลนะ
ยี่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกิโล
ไม่ไกลนะ
พอดีว่ามีน้องชายเขาชอบมากแล้วทีนี้เขาติดงานเขาเลยมาด้วยไม่ได้
อืม ครับ
เขาชอบที่เขาชอบเขาชอบหลวงพ่อคูณ
นี่เวลาพกพกไงอะพกพกทั้งถาดเลยไหมเวลาแบบไปนอก
ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าทั้งถาดไปเลยเหรอ
ใส่กระเป๋าแล้วไว้ในรถ
จริงป่ะ
อุ้ยมีมี
หมดนี่เลยเหรอเวลาแบบอยากใช้พุทธคุณนี่คือเอากระเป๋ามาแล้วเทใส่ไปเลยแล้วก็หามไปทั้งถาด
พี่เป็นคนชอบเดินทาง
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยถ้าถ้าถ้าพี่แบบไม่ได้เดินทางไปไหนเงี้ยพี่ก็จะสวดมนต์
แล้วเราไม่รู้ว่าองค์ไหนเนี่ยจะช่วยเราบ้าง
ใช่
เราก็เลยเอาไปทั้งถุง
ไม่ปกติจะพกองค์เนี้ยแล้วก็ องค์นี้
ไม่มันมันอยู่ในเส้นนี้ก็เอาไปทั้งเส้นนี่ถูกป่ะ
พี่ อ่าพี่มีอีกเหรียญหนึ่งพี่ห้อยอยู่หน้ารถแต่พี่ไม่ได้มาที่พี่ว่าพี่มีสองนี่มันมีอีกนะมีถังอีกนะ
อ๋อ อ่าอยู่ไหนเดี๋ยวอยู่ไหน
มีถังเงินอยู่ในรถพี่
ย้ายน้องไปหยิบขอยืมได้ไหมขอยืม
พี่ พี่ไม่มี
ยืมแล้วไม่คืนอ่ะเหมือนคนไม่
เอ้า
ขอพี่เป็นคนใจดี
แบบนั้นก็เกินไปไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าช่วยให้เขาแบบเจริญรุ่งเรืองก็โอเค
โอ้ดีเนาะเป็นคนจิตใจดีเนาะ
ได้ไม่มีปัญหาไม่บูชาก็เหมือนเดิม
อืมโทษนะโทษนะนี่เป็นเป็นเป็นนางงามมาจากนั้นเนี่ย
ไม่เอาไม่สวย
อืมเขิน มีมีอยากจะทวงคนที่เอาพาไปไหมบอกเอามาคืนฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ทวงกัน
ทวงเลย
เดี๋ยวเขาก็มาหาเราเองเดี๋ยวเขาเป็นของเราก็จะกลับมาเอง
หรอ อืม
ยี่สิบปีก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เพราะว่าจริงเราก็แอบรักเขาอยู่ใช่ไหม
เอาแอบรอ
อืมแฟนเก่าเชื่อกูดิ
รอ ค้าขายด้วยกัน
แฟนเก่า
ไว้
รู้แล้ว
เฮ้ฮะ
เพอๆนะอย่าพึ่งนะไม่ได้เอาไปแค่พระด้วยเอาเงินไปด้วยใช่ไหมอ่ะถามตรงเลยเอาเงินไปเท่าไหร่
ไม่เอา
เอาดีพูด
เป็นเพื่อนกันกินเหล้าด้วยกัน
ปกติเวลาเราจะไปไหนกับใครสักคนหนึ่งหรือเราจะไปกินเหล้าเราก็ต้องไปกับคนที่รู้ใจถูกไหม
โหไม่มีหายากพี่ส่วนมากพี่มีเพื่อนฝูง
ไม่ไม่ ตอบตอบก่อนสิเราจะไปคนรู้ใจถูกไหม
ไม่ค่อยไปอะค่ะ
อ่ะแล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันนี่รู้ใจกันไหม
ไม่รู้ใจ
อะไรฮะ
ส่วนมากจะเป็นคนไม่รู้ใจ
เนาะเพราะอะไรอ่ะ
จะได้ปลีกตัวง่าย
อืมแล้วนี่ถามจริงเขาไม่อยู่คิดถึงเขาไหมงั้นเนี่ย
ถ้าปกติก็ไม่คิดถึงอะ
ถ้าถ้าไม่ปกติอ่ะ
แต่ถ้าไม่ปกติก็เฮ้ยนึกขึ้นได้ของเราอยู่กับเขาเฮ้ยต้องกลับมานะ
เอ้ ปากแข็ง
คิดถึงของมากกว่า
เป็นผู้หญิงปากแข็ง
ไม่ใช่แฟน
อ่ะแล้วแล้วถามจริงอยากอยากเจออยากเจอเขาไหม
ถ้าอยากเจอก็ก็ตามหาได้ค่ะแต่ว่าเขาตอนเขาทำมาหากินแต่เขาลุ่มลุ่มดอนดอน
หรอ อืม
บางทีพี่คิดว่าสิ่งที่เขายืมเราไปเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น
อืม
เพราะว่ารุ่นนั้นจะเป็นรุ่นที่พี่รับกับมือหลวงพ่อสาครก่อนแกจะมรณภาพเลย
อ๋อ บอกเขาหน่อยไปถ้าไหนลุ่งลุ่งลึงแล้วกลับมาหาหน่อยฉันคิดถึงเหลือเกิน
ไปตามไปเอานะจ๊ะ
ถามจริงถามจริงคบกันนานยังก่อนที่เขาจะไปอ่ะ
อายาเลย รู้จักกันสองปีนะคะ
โอ้นั่นคบกันนานอยู่นะ
คือพี่เขาทำธุรกิจเขาไปไปมามาเราก็อยู่เมื่อก่อนพี่อยู่ระยอง
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่แกเป็นคนที่มีไอเดียแล้วก็ เอ่อมีมีมีจินตนาการมันทำให้เรา
ก็พูดง่ายๆก็แอบปลื้มเขานะพูดตรงๆอ่ะ แอบชอบเขาอยู่ลึกๆอ่ะ
เขาจะเป็นเรื่องชู้สาวไหมอะค่ะ
ไม่ก็คนเราจะปลื้มมันสักคนหนึ่งไม่เป็นต้องมีเรื่องชู้สาวเลยผมไม่ได้พูดเลยพี่พูดเอง
ชอบนิสัยเฉยๆชอบตลกเออพี่คนที่ชอบสนุก
เอานิสัยเขาเนอะ อ่าเขาตลกเขาน่ารักจริงๆถ้าเขาไม่อยู่เราก็คิดถึงเขาแหละพูดตรงๆอืมก็อยากเขากลับมา
เขาตลกมาก
อ่าถ้าว่างก็กลับมาหาเขาหน่อยนะฮะอันนี้เขาคิดถึงนะครับ
ใช่เขาตลกมากเนี่ย
ก็ ตอนนี้อันนี้รายการพระหรือรายการประกาศหาคู่เนี่ย สรุปไว้ผมเช็คพี่นะไม่เช็ค
ใช่
ปกติพกนี่คือเทไปทั้งถาดลงไปในกระเป๋าใช่ไหม
ใช่ค่ะจะแยกแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีกระเป๋าเล็กอีกแยกอีก
เก็บพระอยู่หน่อยเก็บยังไงอ่ะเก็บเก็บโชว์นิดนึง
เลือกก่อน
เดี๋ยวเอาต้องเลือกก่อนนะฮะอ่านี่นะเป็นอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะพี่คนนี้เขาก็จะมีเทคนิคการเก็บพระเขาจะเลือกก่อนเขาจะเอาหัวหัวเก็บก่อน
ก่อนแยก อันนี้ทองแท้
อ่า เห็นไหมเขาจะเอาองค์ที่มีทองเนี่ยเก็บเข้าไปก่อนพี่ทำอะไรฮะ
แล้วก็จะ ก็จะ หาถุง
อ่าโอเคเจอยังครับ
ในกลุ่มเขาจะมีหมวดหมู่
อ๋อที่มีหมวดหมู่เขาแบ่งแบ่งเป็นกลุ่ม
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เขาเรียบร้อย อันนี้ก็จะไปห้อยไว้หน้ารถ
อืม อ๋อหน้ารถแล้วมีดไว้แทงใครครับ
อันนี้ไว้เผื่อแบบ
ไม่เจอโจรเนอะ
เผื่อเจอแบบ
เจอโจรเข้ามาอย่านะ ฆ่าตัวเองเลย ฉันฆ่าตัวเองเลยนะอย่าเข้ามาใช่ไหมไม่ต้องมาทำฉัน โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะที่ให้ความรู้นะคะ
ครับครับ เรียบร้อยนะฮะกับรายการใหม่ของผมนะครับอย่างนี้ต้องเช็คนะครับใครที่มีพระเครื่องอยากจะมาให้ผมเช็คก็เดินทางมาได้นะที่โครงการเดอะบริติชนะฮะร้านพระเครื่องเอ็มหัตถ์เทพนะเปิดเที่ยงครึ่งถึงหกโมงเย็นวันอังคารถึงวันเสาร์นะครับมีพระก็นำมาดูนะครับแล้วก็เราก็จะมาเช็คกันอย่างนี้นะฮะเช็คทั้งพระเช็คทั้งคนนะครับก็สนุกสนานกันไปนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอในครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับผม